สวัสดีครับ วันนี้ เรามาเรียนรู้วิธีการถอดกรองแอร์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นะครับ เปิดเคสตรงนี้ออกมา อ่า ก็ดึงสลักนะครับ ดึงสลักตรงนี้ออกมา แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ถอดมาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หมุนน็อต อยู่ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สามตัวออกมาครับ น็อตจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ หัวแฉก แล้วก็หมุนออกมาเสร็จแล้วนะครับ ทำการเปิดเก๊ะด้านบนขึ้นก่อนนะครับ เพื่อจะดึง ตรงนี้ออกมา ใช้มือจับตรงนี้นะครับ กดลงเลยครับ เนี่ยครับ มันจะหลุดออกมาเลยนะครับ ตำแหน่งอันนี้ผมดึงแล้วนะครับ มันเลยหลวมหน่อย ตำแหน่งกิ๊บจะมีอยู่ สี่ตำแหน่งนะครับ เนี่ย ถ้าหลุด ถ้ามันหลุดออกนี้ อย่างนี้มาแล้วก็ใช้มือ จับออกมาได้เลยนะครับ ดันออกมาเลยแล้วก็เสียบคืนที่เดิมมานะครับ เนี่ยนะครับ นี่ออกไปก่อน อ่า ถอดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งกรองแอร์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้มือนะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึง อ่า ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้นะครับ ใช้มือกดแล้วครับ ก็ดึงนะครับ เนี่ยครับ ออกแล้วนะครับ แล้วก็ดึง ดึงกรองแอร์ออกมานะครับ ถ่ายคนเดียวครับ ลำบากหน่อยนะครับนะครับ สังเกตตรงลูกศรนะครับ เวลาใส่คืนก็เอาด้านนี้ลงนะครับ เอาด้านลูกศรลงนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ด้านใน ด้านในสะอาดอยู่นะครับ อันนี้รถรถ รถผมเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ โอ้โห ฝุ่น ฝุ่นเต็มเลยครับ อันนี้สามารถล้างแล้วก็ ตากไว้ให้แห้งแล้วก็มาใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่ามาครับ มาต่อขั้นตอนต่อไปของการถอดพัดลมมันนะครับ ตัวพัดลมตัวนี้นะครับ เราจะมุดลงไปหน่อยนะครับ นี้ จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ เนี่ยหน้าตาของน็อตนะครับ สามจุดนะครับ เนี่ยนะครับน็อตจะมีอยู่สามตัวนะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่ง สองก็สามนะครับ เราจะใช้ไขควงนะครับ หมุนออก แล้วก็ดึงท่อตัวนี้ออกนะครับ ท่อตัวนี้ดึงออกได้เลยนะครับแค่สวมไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ถอดออกมา หน้าตาของพัดลมครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หมุนน็อตนะครับ สามตัวนะครับ เนี่ยครับน็อตหัวแฉกนะครับ หมุนออกมาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นท่อ ท่อจะสวมอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นรถ จะมีขีด อยู่นะครับขีด ใส่คืนก็ใส่ตามขีดเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กพัดลมนะครับ ใช้มือกดนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกครับ อันนี้ฝุ่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ใช้น้ำ ล้างได้เลยนะครับหรือเอาลมเป่าให้สะอาดนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นกรองแอร์นะครับ อันนี้เป็นพัดลมแอร์นะครับอันนี้เป็นกรอง กรองอากาศนะครับอันนี้ผมถอดมาเป่าเหมือนกันนะครับ ถอดกรองอากาศนะครับ นี่ครับ กิฟล็อกสองตัวนะครับ อ่าฝั่งนี้ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำเปล่านะครับ ล้าง ออก แล้วก็ ใช้ตัวไดร์เป่าลมนะครับ เป่าให้แห้งนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวไดร์เป่าลมนะครับ ก็ล้างให้แห้งแล้วก็ตาก ล้างนะครับ แล้วก็ตากให้แห้งนะครับ ก็ค่อยเอามาใส่นะครับ อ่ามานะครับ ขั้นตอนการประกอบของเรานะครับ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวพัดลมของมันนะครับ ใส่ท่อนะครับ ใช้มือหมุนนะครับ หมุนด้านในดูนะครับ ว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ติดอะไรนะครับ หมุน หมุนได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ เอาฝั่งลูกศรนะครับ ลง ไปอย่างนี้นะครับ ก็ ปิดฝานะครับ เนี่ย นี้เรียบร้อย ก็ เนี่ยครับ ใช้มือกดเข้าไปนะครับ นะครับ จะมีเสียงดังนะครับ ก็ หมุนน็อตเข้าไปนะครับ นะครับ ใส่เกจเข้าไปนะครับ มือกดลงนะครับ เนี่ยครับ ก็ปิดเข้าไป เรียบร้อยครับ ก็ลองดูนะครับ เปิดพัดลมนะครับ เปิด เปิดพัดลมเริ่มจากเบอร์หนึ่งดูนะครับ นี่ใช้งานได้นะครับ ไม่มีเสียงอะไรติดขัดข้างในนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเบอร์ สุดท้ายเลยครับ ลมแรงกว่าเดิมเลยครับ ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำบ้างนะครับ ทำตามวิธีเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การถอด กรองแอร์รถยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ แล้วก็พัดลม ของมันนะครับ มาล้างนะครับ ฝากกดไลค์กันเลยนะครับ